มาก
อ่ะ
มันตลกดี
สวัสดีครับอ่าวันนี้อยู่กับน้อง
สวัสดีค่ะ ชื่อมอสค่ะ
อ่าน้องมอสนะฮะ
อะอายุสามสิบปีค่ะ
อืมน้องมอสอายุสามสิบปีถืออะไรฮะเนี่ย
ถือใครไม่รู้ค่ะพี่
เออถือใครไม่รู้ นะอ่ะให้คุณ <laughs> หัวเราะอย่างเดียวเลย
อันอันนี้อันนี้คือไลฟ์ใช่ไหมคะ
นะอันนี้ไลฟ์ไลฟ์แล้วฮะอันนี้สดเลยไม่มีแก้แล้วนะ
อ๋อโอ้ โอ้ เห็นหน้าเก่าหนูไหมคะ
อ๋อนี่นี่หน้าเก่า
หน้าเก่าค่ะ อันนี้หน้าใหม่ค่ะ
เห็นอะไรนะ
เห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นอะไรพี่ พี่จะล้อเลยหนู เห็น
ยังไงยังไง
เห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงหนูไหมคะ
อืม คือแปรงเก่ามันใช้มานานแล้ว
ฮะ เดี๋ยวนะ
<laughs> อ่ะนี่คือความเปลี่ยนแปลงนะ
นี่คือ ใช่ค่ะ นี่คือความเปลี่ยนแปลง
เมื่อ
เมื่อสองเดือนที่แล้วหนูเป็นคนแบบนี้ค่ะ
เนาะ <laughs> เดี๋ยวหนูเป็นคนแบบนี้
เป็นคนแบบนี้ คือ
หนูเป็น
เป็นคนยัง
นิสัย
หนู
ไงฮะเป็นคนยังไง
หรือยังไง
หนูเป็นคนตาหลบในหน้าอย่างนี้เลยค่ะ หน้ากงๆมากเลยค่ะ
ดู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 
ดุอ่ะพี่ดุเนาะอันเนี้ยค่ะ
อ่า
อืม
อันนี้ดูหวานขึ้นไหมคะ
ไหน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 
เออ
หนูกล้ากระโดดน้ำแล้วค่ะ
หนูกล้ากระโดดนะครับ
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะคือก่อนหน้านี้คุยกับน้องมาน้องบอกว่ามีเรื่องโบ๊ะบะนะ
มีเรื่องเล่าเหรอ
มีเรื่องเล่าค่ะมัน
เออเรื่องเล่าฟังให้หน่อย
มันมันเจ็บอยู่ในใจหนูมาตลอดค่ะพี่
ครับ
มันเจ็บอยู่ในใจ
แล้วหนูต้องไปแก้ปมนี้ออกให้มันได้เร็วที่สุด
อืม
ครับ
ก็คือหนูอ่ะเมื่อก่อนหนูชอบติดติดสติกเกอร์ตาสองชั้นใช่ไหมคะ
ยังไงเอ่ย
แล้วทีเนี้ย เวลาแล้วหนูว่าชอบแดด แล้วเวลาหนูจะไปเที่ยวหนูก็จะไปตามทะเลใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ ติดตาสองชั้นแล้วมัน คือมันอ่ะจะมีกาวในตัวมันเหนียวใช่ไหมคะเวลาเราไปเจอแดดอ่ะ
อ่า
แล้วเวลาเราไปกับผู้เอ้ยไปกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อ
เวลาเราไปกับแฟนมันก็จะแบบ เราก็จะตาสองชั้นมาตลอดเพราะเราติดตาเราไม่เคยโชว์อันเนี้ยให้เขาดูเลยเขาไม่เคยเห็นหน้านี้หนูเลย
อืมอืม อืม
แล้วหนูก็โอเค เวลาแบบไปพวกอะไรแดดร้อนๆใช่ไหมคะ เวลาเราสบตากับเขาอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยพี่หนูลูกเล่นเกิดไป <laughs> เวลาหนูสบตากับเขาอย่างเงี้ย
<laughs> ได้ได้อะ อะสบตา
มันก็จะแบบมีอะไรหนืดๆเหนียวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มันก็ดูโป๊ะว่าไปทำอะไรบางทีลืมตามาอย่างเงี้ยค่ะ อะไรอ่ะหนืดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาคิดว่าเป็นขี้ตา
อืม โอ้ยนี่
พี่ทำร้ายหนูมาก
เออหนักเลย แล้วแล้วเขาหยิบออกให้ไหม
เขา เขาเขาไม่กล้าหยิบแต่เขาอ่ะให้เราหลับตาว่าเราเป็นอะไร
อ๋อ
พอเราเราหลับตาใช่ปะเขาก็แบบทำไมมัน fake fake อะเขาพูดกับหนูอย่างเงี้ยหนูว่าอะไรคือ fake หรอ อะไรอย่างเงี้ยโอเคเราก็ไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็หนูว่าเป็นคนชอบเล่นทะเลมาก
อืม
แล้วเราไปทะเลใต้แล้วน้ำมันใสมากค่ะ
อืม
พี่รู้ไหมว่าหนูไม่กล้ากระโดดลงน้ำอ่ะหนูกลัวตาสองชั้นหนูหายไป หนูกลัวแบบว่า ก่อนลงเป็นอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
พอลงไปปุ๊บโผล่ขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลย
เออ
เออ
ตามันหายไปอ่ะ มันไม่หวานอ่ะ
อ๋อ
อืม
ก็คือกลัวสติกเกอร์ตาสองชั้นเนี่ยหลุดไปกับน้ำ
ถูกต้องค่ะกลัวผู้ชายจับโป๊ได้ว่า
เออ
เฟกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ววันนั้นเนี่ยคือเดทแรก ไม่อยากคีบลุกอยู่
พี่รู้ป่ะก่อนนอนหนูก็ต้องติดตาสองชั้นนะ
อ้าวเหรอทำไม
เหมือนแบบเหมือนแบบว่าสมมติอะเราจะไปกินดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยเราล้างหน้าอะไรเสร็จแล้วคือหนูอะต้องพกสติกเกอร์ไปตลอดต้องติดถึงจะไม่มีคิ้วไม่เป็นไรแต่ต้องมีตาสองชั้น
อืม
คติหนูเลย
ปัญหาระดับชาติ
ระดับมากพี่อื้อหือ
<laughs> อืม เพราะว่าเห็นบอกติดมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ
ติดตั้งแต่ อายุสิบห้าค่ะตอนนี้สามสิบสิบห้าปี
โอ้โหติดมาสิบห้าปี
ใช่ค่ะ
แล้วเดทแรกเนี่ยคือ คู่ต้องประทับใจเห็นฉันสวยตลอดเวลา
ใช่ ใช่พี่แค่แบบว่าหน้าเราเห็นหน้าจริงกับฟิลเตอร์มันก็ นิดนึงกันแล้วใช่ไหม
อืม
แต่แบบถ้าหน้าอย่างเงี้ยตาอย่างเงี้ยกับในรูปอะมันคนละ
อืม
feel อะหนูก็เลยต้องติดมาตลอด
อืม อ่า
อ่ะอาบน้ำเสร็จเลยคือตาสองชั้นต้องมีปากมีปากไม่มีไม่เป็นไรคิ้วไม่มีไม่เป็นไรตาสองชั้นหนูต้องมี
อืม อ๋อก็คือติดไว้ทั้งวันเพื่อให้ที่ว่าสมมติมันหลุดออกมันก็ยังมีชั้นอยู่ อย่างนั้นไหม
ใช่พี่แต่พอมันหลุดออกอะชั้นมันก็เหมือนเริ่มคลายตัวค่ะ
อืม
มันก็จะแบบไม่ไม่คงที่อ่ะ
อ่า
เออหรือว่าเวลาเรามานั่งกินอะอย่างอย่างทะเลใต้พวกดินเนอร์อะมันต้องเอาลมเอาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีแอร์อยู่แล้วใช่ป่ะพี่
อืม
พี่เข้าใจคนแล้วหนูต้องถือไอ้น่ะไอ้พัดลมอ่ะเล็กๆอ่ะ
เดี๋ยว
<laughs> เพื่อที่จะ
<laughs> เอาเอาเป่าไว้
กาวมันเปื่อยเราก็ต้องแบบเวลาไปเข้าน้ำ แห้งแห้งอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตลำบากมากแล้วคือตอนแรกไม่ตัดไม่กล้าตัดสินใจทำเพราะว่าหนูกลัวหนูเป็นคนกลัวเข็มทุกอย่าง
อ๋อ อืม อืม
เมื่อก่อนฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือหนูต้องกอดใครสักคนเพื่อฉีดยาเพราะหนูกลัวมากแล้วทุกคนก็เพื่อนหนูก็รีวิวว่าแบบ
อืม
มันเจ็บนะมันแทงเข้าไปในตานะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่หนูเพื่อความที่หนูอยากว่ายน้ำอยากไปเดทอีกรอบนึงแบบไม่เฟกหนูเลยต้องมาทำตา
อ๋อ ก็คือวันนั้นเนี่ยมันไม่สะใจเราเพราะเราไม่ได้กระโดดเล่นน้ำ
ถูกต้องพี่น้ำใสๆอ่ะ
นะ อืม
ใครๆก็อยากดำเข้าไปใช่ไหมล่ะ แล้วมันก็มีปลาหนูจำได้เลยเกาะโปดะ หนูหนู
เกาะโปดัก
หนูจะไปย้ำที่เกาะโปดะอีกรอบหนึ่ง
อ่าโปดะนะฮะ
โปดะเกาะโปดะกระบี่ค่ะ
อืม
อืม
ทะเลคือแบบสวยมากแล้วก็มันคืออยากดำน้ำอ่ะแต่ดำไม่ได้อ่ะกลัวสติกเกอร์หลุด
ทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลนี่คือเป็นรีวิวตาสองชั้น
พี่อยาก
อ่า
หรือหรือเป็นระบายความในใจ
ระบายความในใจ
ระบายความในใจค่ะอันนี้คือแบบเลียวมาก
อ๋อคือ คือสรุปวันนั้นเนี่ย
เออ
น้ำก็ไม่ได้เล่นเพราะว่า
พี่ลงแค่ครึ่งตัวไม่กล้าหน้าดำ
อ๋อนี่นะครับปัญหาใหญ่ของคนที่ติดสติกเกอร์ตาสองชั้นเลย
ลงแค่ครึ่งตัวด้วย อืม
ถูกต้องค่ะ
อ่า
โอ
แล้วก็
ใช้ชีวิต
้
เลย
ลำบากมากค่ะ
อ่ะ และ
มัน
และเนี่ยคือทำไปได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
ประมาณสองเดือนสิบห้าวันค่ะ
เป็นไงบ้างผมขอดูชั้นตาใกล้ๆหน่อยอันเนี้ยคือแต่งหน้าเต็มแล้วก็โอ้โอ้ไฟนี่ไม่ค่อยดีอ่ะโอเค อ่ะแล้วก็ติดขนตาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ติดขนตาอ่ะไหนลองหลับตาให้ดูหน่อยอ่ะแล้วค่อยๆลืม
อ่า
นี่อ่ะมองมองแบบตรงๆมองประมาณนี้มองประมาณนี้
นี่คือ สองเดือน
อ่า
ไม่มีเหรอ
ไม่ได้เปิดไหม
เปิดนะ
ค่ะ
เดี๋ยว
อ๋อ
มีคนบอกไม่ไม่ได้ยิน
ในในไหน
คนทุกคนบอกไม่ได้ยิน
ใน Facebook เหรอ
หนูพูดมาตั้งเยอะ
อันนี้อันนี้ YouTube อันนี้ YouTube
หนูย้อนกลับไปไม่ได้แล้วนะ
อ่า มี มีคอมเมนต์บอกว่าไม่ได้ยินเสียง
อ่า
วี
นะครับใน Facebook หรือว่าใน
นั้น เขาพลาด
ลอง
YouTube
แล้วแหละ
ลองลองลองอันนี้ให้ให้น้องมอสพูดอ่ะน้องมอสเอาอันนี้
ครับ
ลองพูดดิ
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ อุ้ย
นี่ไหม ได้ยินไหม Facebook เดี๋ยวนะฮะระระหว่างรอสักครู่หนึ่งนะฮะ
เขาเศร้าเรื่องพลาดหนูแล้วแหละ
ไหนไหนผมขออนุญาตนะครับ
โอ้โหอุตส่าห์เล่าเรื่อง
ได้ค่ะหยิบได้เลยค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้เปิด
นี่อ่ะไม่รู้ว่าตอนนี้ได้ได้ยินกันหรือเปล่านะครับ
อ่ะลองอีกที อ่านะฮะ
นี่นะครับ
รอนิดนึงนะฮะเดี๋ยวให้น้องมอสเล่าเรื่องใหม่นะฮะ
สามรอบ
อ่ะ
ความในใจค่ะ
เออความในใจ
อืม
<coughs> ความในใจ
อ่าเดี๋ยวฝากเช็คเสียงหน่อยนะครับใครที่ดูดูอยู่นะฮะได้ยินหรือไม่ได้ยิน
ได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะ
อ่ะ
นี่ได้ยินอยู่อันนี้
งั้นสั้นสั้นๆเลยว่าทำตาสองชั้นไป
อันนี้มัน YouTube
นานเท่าไหร่แล้วครับ
สองเดือนกับน่าจะอีก สิบกว่าวันค่ะเพราะว่าหนูทำวันที่สิบเจ็ดเมษา
อ่ะสองเดือนแล้วนี่คือก่อนทำตาสองชั้น
อืม นี่
อ่ะนี่คือ
รูปที่ฝังใจ
หลังทำ
อันนี้ไม่ใช่หนูค่ะอันนี้คือหนูค่ะ
อ่ะ
เออนี่คือหนูนะ
คือปัญหาเนี่ยขอสั้นๆสามสิบวิมันเกิดอะไรขึ้น
ปัญหาก็คือไม่ได้ลงเล่นน้ำค่ะไม่ได้ดำน้ำโปะ
เพราะว่า
เพราะว่าหนูติดตากลัวกาวหลุดออกไป
อ่า
ฮะคืออะไรกาวมันละลาย
ก็ ใช่พี่เวลาสมมติใช่ป่ะอ่ะเราติดตาสองชั้นแล้วทีเนี้ยก่อนเราดำน้ำนะตาเราเป็นอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
พอเราดำไปปุ๊บตาเรามาเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อกาว
ปลามันกินกาว <laughs> ปลามันกินตาสองชั้นไป
กินกาว
เดี๋ยวเอาขนมปังมาทำ
แล้วแล้วคือมันมีคราบกาวแบบที่เออแฟนอ่ะบอกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำตาไหลอะไรเป็น
คือ ไม่ไม่ค่ะแบบ
ขี้ตา
<laughs> พี่ทำร้ายหนูมากเดี๋ยวนะเอ่อไม่ใช่ค่ะก็คือเวลาสมมติถ้าถ้าเรายังไม่ได้เล่นน้ำอย่างเงี้ยเวลาเจอแฟนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเวลาเทปตาสองชั้นอ่ะมันก็จะเห็นอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าแบบว่ามันปลอมอ่ะ
อืม อืม
เขาก็จะแบบเธออะไรติดตรงตาเธออะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกอะไรหรอไม่มีอะไรมันปกติมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมันเป็นปัญหาสำหรับคนที่ติดสติกเกอร์ตาสองชั้นเลยก็คือปัญหาของเรื่องกาวเนี่ยแหละ
ใช่ ใช่ค่ะ
กาวมันหลุดโดนเหงื่อโดนอะไรก็เดี๋ยวก็หลุดใช่ไหม
ใช่ค่ะมันจะมันจะล่อนออก
อืม
มันไม่มันปลอมอะค่ะพี่
วันหนึ่งติดกี่รอบบ่อยสุด
สองรอบค่ะสองสามรอบชะ
สามรอบ
ตื่นนอนกลางวันเผื่อร้อนมาก กลางคืนก่อนนอน
ติดยันนอนเลยนะครับนี่
โอ้โห
พี่เวลาลืมตามาแฟนหนูต้องเห็นตาปกติ
อ๋อ
อ๋
เออเป็นไง
แฟน
ก็คือแฟน
ล่ะทริคผู้หญิง
ไม่อยากบอก
แฟนต้องเห็นเราสวยตลอดเวลา
ต้องเห็นตาเราเหมือนเดิมตลอดเวลาเขาจะเห็นรูปนี้ไม่ได้
เออ และ
วันนี้ไม่รู้เขาจะเห็นไหมนะ
อ่า อ่าและตอนและตอนเนี้ยคือสวยและแบบ
เออ
โอ้โหพี่
วันเนี้ยคือติดขนตาด้วยขนาดติดขนตายังแบบชั้นตายังดูสวยเลยเพราะว่าขนตาเนี่ยมันงอนแล้วแบบไปบังไงไปบังชั้นตา
พี่รู้ไหมว่าตอนนี้หนูกำลังแบบให้แฟนหนูรีบมาไวๆให้มาดูตอนนี้มาก
นี่ อ่า
อืม
เลยว่าฉัน
อ่า
ฉันไม่เฟกแล้วว่า
อ่า
เพราะว่าจะไปเที่ยว
ใช่ค่ะกำลังจะกลับไปที่กระบี่เหมือนเดิมค่ะจุดตำ
ที่ไหน อ่าที่เดิม
ออกมาจากกระบี่
ตอ โปดะค่ะ
อ๋อ
โปดะนะฮะเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ย
อ่า
เดทกับผู้นะฮะเออ
<laughs>
เราไม่ได้เล่นน้ำอ่าเพราะกลัวสติก
อืม
อืม
เกอร์ตาสองชั้นหลุดนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ก็เลยตัดสินใจมาทำเลย
ใช่ค่ะตัดสินใจไวมากคือแบบเพื่อนงงทุกคนงงว่าเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
เออ
อืม
ทำไมถึงกล้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
หนูไม่ไม่ศึกษาเยอะเลยพี่วันเดียวเท่านั้น
อืม
โอ้วันเดียว
ถูกต้อง
มาทำเลย
อ่า
แล้วหนูตัดสินใจไม่แน่ใจต้องถามพี่เซลว่าหนูตัดสินใจปุ๊บถามพี่เขาปุ๊บ แล้วหนูก็แบบลงวันเลยว่าหนูจะมาทำวันนี้นะแต่ตอนแรกอะจะทำวันที่สิบห้าเลยสิบห้าเมษาแต่หมอหยุดไงเศร้าใจเพราะว่าโหถ้าแฟนโทรมาแล้วมันต้องยังไงวันเนี้ยอะไร
อืม อ่า อืม
อ๋
เงี้ย
อ่า
อ
งั้น
อุ้ยหนูจิ
ผมถามหน่อยเป็นยังไงบ้างพอทำเสร็จทำกับคุณหมออะไรครับ
คะ คุณหมอขันติค่ะ
เป็นยังไงบ้างอุ้ยคุณหมอขันติทำให้คุณแพนเค้กนะ
ใช่ค่ะแล้วคือเซลล์ดีมากพี่พี่เขาแนะนำให้หนูแบบ
เป็น ครับ
อ๋อนำมาทำกับหมอขันตินะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ไวมากแล้วทุกอย่างคือแบบดีมากใช่ค่ะคือทั้งเซลล์ทั้งอะไรดีหมดเลยค่ะหนูบอกเลยไม่ใช่อวยนะคะอันนี้คือเรื่องจริงค่ะ
อืม อืม โอเค
พี่เขาแนะนำได้ดีมากค่ะ
อ่ะ
อืม
ดีเลยแล้วผลลัพธ์ก็ดี
ผลลัพธ์ก็ดีค่ะ
อืม
รักษาตัวไวค่ะ
อืมเห็นบอกว่าที่มาทำเพราะว่า
อืม
ไม่อยากพักฟื้นนานใช่ไหม
ถูกต้องค่ะไม่อยากพักฟื้นนานแล้วก็อยากตัดไหมเร็วค่ะเพราะว่าหนูต้องทำงานอย่างเช่นแบบทำปุ๊บอีกวันอีกวันสองวันหนูต้องทำงานเลยค่ะ
อืม
อื
อืม
ม
ใช่ค่ะต้องใช้ตาเลย
อืม
ใช้ตาเลย
ใช้ตาเลยพี่
เหรอเราทำเกี่ยวกับอะไรถึง
อ่า
อ๋อหนูเป็นช่างต่อขนตาค่ะ
ใช้ตาเลย อ๋
อ๋
ใช
อ่
อนี่นี่เองเออ
เออก็
แบบ
อุ้ยถ้าอย่างนี้แบบต้องมีคนแบบมา
พี่หนูทำหนูเป็นเซลล์ท่านหนึ่งแล้วตอนนี้
คอยดูแน่เลย
เอาไหน
<laughs> หนูจะมาขอเปอร์เซ็นต์จากพวกพี่อยู่
อ่าเซลล์มอสครับช่วยแนะนำหน่อยฮะ
อืม
<coughs> ถ้าใครไม่อยากใช้ชีวิตลำบากนะคะ
อืม
กับการติดกาวตาสองชั้นแนะนำเลยค่ะหมอขันติค่ะ
ที่
ที่ธีรพรคลินิกค่ะ
ไม่ใช่
เอ้า
ที่โรงพยาบาลธีรพร
อ๋อที่โรงพยาบาลธีรพร
เออ
อ่
ค่ะ
นะฮะอ่าใครที่จะไปเดทแรกหรือ
า
กำลังหาที่ทำตา
ค่ะ
ก็มาที่โรงพยาบาลธีรพรได้
ใช่ค่ะบางทีการติดตาสองชั้นมันมันไม่ได้ง่ายตลอดนะคะพี่บางทีชั้นตาไม่เท่ากันนู่นนี่นั่นอ่ะเราจบเลยทีเดียวค่ะ
อืมอืม อืม
อืม
เราจะได้สวยตลอดเวลาค่ะ
อืม
เออแล้วพี่
นี่คือเรื่องจริงใช้ชีวิตง่ายมาก
แล้วพี่ถามหน่อยในฐานะที่เป็นช่างต่อขนตา
ค่ะ
พอตาเรามีชั้นอ่ะมันมันต่างไหมเวลาทำอะไรพวกนี้
ถ้าในในฐานะที่เป็นช่างนะคะลูกค้าถ้ามีตาสองชั้นนะคะต่อขนตาไม่ว่าจะทรงไหนสวยทุกคนหนูบอกเลย
อืมอย่างเช่นเรา
ถ้าเรา ใช่ใช่ค่ะพี่
อืม ครับ
<laughs> ก็คือสมมติถ้าเราตาหลบในใช่ปะคะเวลาเราต่อขนตาเวลา เราไม่มีชั้นตาอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะดูแบบไม่สวยอะพี่แต่ถ้าเรามีชั้นตาเรามีตาสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราต่อขนตาจะต่อทรงไหนต่อคลาสสิกต่ออะไรคือง่ายมากแล้วหนูก็ชอบไล่ลูกค้าไปทำตา
อืม อืม
อืม
<laughs> นี่คือเรื่องจริง
อ๋อเหรอหนูหนูไล่ลูกค้ามาทำตา
เพราะว่าเพราะว่าลูกค้าชอบแบบ ref มาว่าอยากได้ตาเหมือนฝรั่งอยากได้ทรงแบบนี้แต่ชั้นตาบางคนมันไม่ได้
อืม
ใช่อันนี้ต้องพูดเรื่องจริงค่ะเวลาเราต่อให้เขาเราต้องแนะนำแบบว่าเรื่องจริงว่าอ๋อมันปัญหามันไม่อยู่ที่ขนตาปัญหาเราอยู่ที่ตาค่ะ
อืมเปิดร้านอยู่ที่ไหนฮะ
เปิดร้านอยู่ที่นางลิ้นจี่ค่ะซอยห้า
อ๋อนางลิ้นจี่ซอยห้า
ใช่ค่ะ
อืมนะฮะ
มาได้นะคะ
มาได้นะเนี่ยมีคนบอกสวยค่ะจากตาดุดูสวยขึ้นตาสองชั้นไม่โป๊ะไม่บอกไม่รู้ว่าทำตามา
ใช่ค่ะคือลูกค้าทุกคนอ่ะก็เป็นผู้หญิงเนาะหนูเปิดช่างต่อขนตาทุกคนเข้ามาก็คือแบบช่วงแรกๆคือหนูไม่บอกใครเลยนะคะเขาก็บอกเฮ้ยต้องไปทำอะไรมาอะไรถึงถึงถึงหน้าเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยสวยขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วค่อยไปแอปบอกเขาว่าทำตาสองชั้นมาเขาบอก
อืม อืม
มันดูแบบว่าไม่เหมือนไปทำมาอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเวลาหลับตาก็แผลนิดเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อแผลนิดเดียวนะ
ใช่แล้วมันหายไวอ่ะพี่แผลมันรักษาตัวง่ายมาก
นานไหมกี่กี่วันหาย
หนูหยุดงานแค่วันเดียวแล้วหนูก็ไปทำงานต่อเลยอย่างเช่น
อืม
ทำสิบเจ็ดใช่ป่ะคะสิบแปดพัก ปกติสิบแปดไม่พักก็ได้หนูทำงานได้เลยแต่หนูเขาแนะนำให้พักก็ทำงานสิบเก้าก็ทำได้เลยค่ะไม่เป็นไรเลย
อ๋อก็มันก็คือไม่มีปัญหามองเห็นอะไรปกติ
ใช่ค่ะไม่เจ็บแผลไม่อะไรเลยค่ะ มี
อืม
ปกติโฟมากค่ะแล้วก็เรื่องความช้ำความบวมก็ประมาณ ไม่ค่อยบวมมากค่ะพี่ ก็หนูอาจจะมีช้ำตรงนี้นิดนึง
อืม
ประมาณสักสี่ห้าวันก็เริ่มหายแล้วค่ะแล้วแต่ไม่บวม
อ๋อ ครับ
ไม่บวมมากค่ะ
อ่าก็คือทำแบบเทคนิคกรีดสั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะกรีดสั้นค่ะ
อ่านะฮะนี่ก็โอ้โหมารีวิวให้ดูนะฮะว่า
รีวิวเร็วๆค่ะ
<laughs> รีวิวประสบการณ์นะฮะอ่า ก็ใครที่ดูอยู่ สนใจนะฮะก็ทักกันมาได้นะครับ
ได้
ครับ
ถ้าอยากใช้ชีวิตง่ายขึ้นหนูแนะนำค่ะนี่คือเรื่องจริง
ง่ายจริง
มันใช้ชีวิตง่ายคือแบบ คือตื่นตาเราเราไม่ต้องแบบแฟนโทรวิดีโอคอลมาต้องติดกาวก่อนรอให้มันแห้งอ่ะพี่ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริง
อ๋ออ๋ออ๋อจริงเหรอ
จริงเวลาเขาโทรมาอย่างเงี้ย
อ๋อคือคือถ้าเราไม่ติด ถ้าไม่ติดเนี่ยต้องติดก่อนถึงจะรับสาย
ใช่หนูต้องติดก่อนหนูจะมีประจำเลยนะก็คือเอ่อที่ติดตาแล้วก็พัดลมเล็กๆเป่าให้มันแห้ง
อ๋อต้องเป่าด้วย
อืมโอ้โหพัดลมเนี่ย
ใช่
คือพกต้องติดตลอดเวลาเพราะว่า
ถูกต้อง
ไม่ให้ไม่อยากให้สไอ้กาวตรงสติกเกอร์เนี่ย
มันแบบแห้งบางทีมันแห้งช้าอะไรอย่างเงี้ยพี่หรือบางทีเราไปนั่งกินข้าวพวกอ่ะอย่างเช่นหนูมีแฟนต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาก็ชอบแบบพาไปกินอะไรที่มันบรรยากาศแบบไม่เปิดแอร์พี่
อ่า อ๋อร้อน
เราก็ต้องแบบเข้าห้องน้ำแล้วเป่าพัดลมก่อน
แต่ตอนนี้สวยแล้ว
ๆอ่า
ใช่ค่ะตอนนี้ง่ายมากค่ะ
อ่า ง่ายมากพัดลมทิ้งไปหรือยังฮะ
ก็ต้องเก็บไว้เป่าลูกค้าต่อ
<laughs> อ๋อเก็บไว้อยู่ อ่านะฮะ
อ่ะงั้นขอดูเปรียบเทียบหน้าอีกรอบหนึ่งแบบ
ได้ค่ะ
ชัดๆเลยว่า
เป็นไงบ้างนี่
โอ้แต่หน้าเดิมนี่ดุมากเลยนะดูดุ
ใช่ไหมพี่หรอหน้า
เนอะ เออดูดุไหม
หน้าหนูดุมากใช่ไหมแล้วตอนเนี้ยค่ะ
เออตอนนี้ตาหวานนะตอนนี้ตาหวาน
อืม
ดีขึ้น
อืม
อืมนะฮะ
อันไหนลองหลับตาอีกทีนะครับ
นี่นี่คือแผลประมาณสองเดือนนะฮะอ่าเนี่ยแผลสองเดือน
ลืมตานะ นี่เอาแค่สองเดือนนะครับ เรียกว่าหาแผลไม่เจอแล้วมันจะเป็นแบบชั้น
ใช่ค่ะมัน
เป็นรอยพับตา นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
เออ
อ่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ